ผัดปูพี่น้องผัดปู วันนี้เมนูผัดปูใส่ผงนัวลงไป ผงนัว
เรียกข้างล่างอ่ะ
น้ำมันหอยเนาะพี่น้องปรุงรสตามใจชอบเด้อพี่น้อง บ่มีสูตรดอกจ้า
กับผู้ชายคน
ชิมไปเรื่อยๆเนาะค่ะเนาะ ชิมไปเรื่อยๆจนกว่าจะแซ่บ ผัดปูพี่น้อง ใส่ไข่ก่อนเด้อบาดนี้พี่น้อง ใส่ไข่ลงไป แซ่บอยู่หม่องนึงนี่ละจ้ะ ใส่ไข่หลายยังแซ่บ
เกี่ยวกับทิ้งไว้จำ
จะเจ้าก็กิน
โอ้ยไว้จะจำกินกับปู
ใส่ไข่ลงไปพี่น้อง แล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันโคเลโคเลเนาะค่ะเนาะ ผัดปู เปลี่ยนเมนูใหม่พี่น้อง พี่น้อง ปูตัวใหญ่ๆเอฟเลยค่ะ ทำไมยัง
จะลง
<coughs> บ่ทันแล้วง่ายดอก <coughs> ผัดปูน้ำมันหอยพี่น้อง แม่น้องแซมซื้อปูบ่เป็นผู้ขายเพิ่นว่า ให้เอาตัวผู้ว่าซั่นมันหลายแซ่บตัวเมียบ่แซ่บว่าซั่น จักแล้วว่าปูอยู่บ้านคือมันจะแซ่บตัวแม่เนาะจ้ะเนาะบัดปูกรุงเทพปูทะเลบัดว่าจังซั่นแม่นความเพิ่นอีหลีเด้อพี่น้อง แม่น้องแซมมาแกะเบิ่งแล้วเนาะจ้ะ หรือว่าแม่นเพิ่นตัวบ่แม่นจ้ะ ตัวเมียนี่บ่มันเลยเนาะจ้ะเนาะ ตัวผู้มัน คนขายเพิ่นก็บอกอยู่เนาะค่ะ บ่เคยซื้อปูจักเทื่อเนาะพี่น้อง ใส่ผักตั้งสายบ้านเฮาพี่น้องหอมก็ได้ ผัดให้สุกก่อนเนาะค่ะเนาะ เพิ่นใส่ซีอิ๊วดำนำอยู่บ่พี่น้อง แม่น้องแชมคือบ่เคยเนาะจ้ะเนาะ บ่เคยเฮ็ดเลยเนาะจ้ะเนาะ แต่ว่าลูกชายกับสามีเพิ่นมักเด้อจ้ะ เมนูนี้ ผัดปู โอ้ยเป็นตาแซ่บขนาดนี้พี่น้อง โอ้ยว่าแม่นลืมหยังพี่น้อง ลืมใส่น้ำตาลพี่น้องจ้า ใส่น้ำตาลลงไปเนาะจ้ะเนาะลืม ผัดปูยั่วๆจ้า ปูตัวโตๆนะคะเนาะ นุ่มเลย น่าอร่อยมากๆ เพิ่นว่าให้ใส่ไข่หลายๆจั่งแซ่บว่าซั่น ชิมกันเด้อพี่น้อง แต่กินดิบเพิ่นยังกินเนาะจ้ะเนาะ เพิ่นยำใส่มะม่วง ใส่นิดนึงเนาะพี่น้อง บ่ค่อยนัว ปรุงไปเรื่อยๆพี่น้อง บ่มีสูตร ปรุงรสตามใจชอบ ขาดความนัวก็ใส่ลงไป เอาจนแซ่บแล้วจ้า พ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อพี่น้อง